สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่การรายงานบุญครองพร Morning Report ประจำวันที่ 2 ธันวาคม 2558 ค่ะ สำหรับกลยุทธ์การลงทุนในทองคำวันนี้นะคะ กลยุทธ์ตามแนวโน้มขาลงเช่นเดิม แต่เป็นกรอบ sideway ลักษณะลงซื้อขึ้นขาย โดยซื้อที่ระดับแนวรับที่ 1,060 เหรียญ และขายบริเวณแนวต้านที่ 1,075 เหรียญ นักลงทุนที่ถือ long position ไว้นะคะ เก็งกำไรระยะสั้นในกรอบ ปิดสถานะทำกำไรภายในวัน และนักลงทุนที่ถือ short position ไว้นะคะทำกำไรระยะสั้นในกรอบเป็นช่วงๆสำหรับนี้แนวรับที่ 1 อยู่ที่ 1,060 เหรียญ แนวรับที่ 2 อยู่ที่ 1,050 เหรียญ แนวต้านที่ 1 อยู่ที่ 1,075 เหรียญ และแนวต้านที่ 2 อยู่ที่ 1,080 เหรียญ สำหรับแนวโน้มราคาทองคำในวันนี้นะคะ ราคาทองคำเคลื่อนไหวในกรอบแคบ โดยที่ราคามีการปรับตัวสูงขึ้นบ้างเล็กน้อย ไปอยู่ที่ระดับ 1,072 เหรียญ และมีการแกว่งตัวในกรอบ 1,060 ถึง 1,075 เหรียญ ขณะที่ค่าเงินบาทค่อยๆ แข็งค่าขึ้นอย่างช้าๆ มาทดสอบบริเวณ 35.8 บาทต่อดอลลาร์ และเช้าวันนี้อยู่ที่ระดับ 35.78 บาทต่อดอลลาร์ โดยภาพรวมทำให้ราคาทองคำไทยปรับตัวขึ้นบ้างเล็กน้อย ประมาณ 50 บาท ในวันจันทร์ที่ผ่านมาขณะที่ตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐออกมาไม่ค่อยดีนัก ได้แก่ ISM Manufacturing PMI สำหรับค่ำคืนนี้จะมีการประกาศข้อมูลเศรษฐกิจสำคัญได้แก่ ADP Non-Farm Payroll ซึ่งคาดว่าการจ้างงานภาคเอกชนจะปรับตัวขึ้น แต่ระดับ 191,000 ตำแหน่ง และตลาดก็ได้ให้ความสำคัญกับถ้อยแถลงของประธานเฟดที่ The Economic Club ณ กรุงวอชิงตัน ดีซี ซึ่งจะบอกถึงภาพรวมเศรษฐกิจสหรัฐ ก่อนที่จะกล่าวถ้อยแถลงต่อสภาคองเกรสในวันพรุ่งนี้ และติดตามบุญครองพร Night Report ได้ในช่วงเวลาประมาณ 18 นาฬิกานะคะ แล้วกลับพบกับบุญครองพร Morning Report ได้ในวันพรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ